รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทเฟสมีเดียจำกัด ร่วมกับ ไก่ย่างซอสเทริยากิซีพี ปตท กะทิ UHT ตราอร่อยดี ข้าวตราฉัตร ผลิตภัณฑ์พันท้ายนรสิงห์ อ่านแมกกาซีนชิมไปบ่นไป เกล็ดขนมปังชุบทอดตราอังเคิลบาน
ทั่วแผ่นดินของ อยู่กับครัวเพราะรักทำครัวติดตรึง
เอาละครับกลับมาสู่ช่วงไทย Food Singing Concert นะครับรับรองครับวันนี้ความบันเทิงในเบรกนี้นะครับเยอะแยะมากมายกันเต็มไปหมดนะฮะแต่ก่อนอื่นนั้นนะครับผมขอแนะนำให้ทุกท่านนะครับได้รู้จักกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.Prechaporn Suwatnodom จากโรงแรมโกลเด้นแลนด์รีสอร์ทครับวันนี้จะมาแนะนำเมนูอะไรให้เราได้ชมกันครับ
เป็นปลาย่างสมุนไพรไทยนะครับ ซึ่งจะเป็นส่วนผสมของสมุนไพรไทยนะครับ กับยาจีนครับรวมกัน
เป็นเมนูที่น่าสนใจมากเลยนะครับกับเมนูนี้นะครับในสมุนไพรไทยกับสมุนไพรจีนนะครับนะครับตอนนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะครับพบกับคุณสุนทรวัฒนาพรประธานกรรมการบริษัทอุตสาหกรรมพันท้ายนรสิงห์พื้นเมืองจำกัดครับนาเชิญเลยครับ เป็นคนชอบทานสมุนไพรไทยหรือเปล่าครับอา
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดได้หมด
ออกอย่างนี้แล้วก็มีพร้อมเลยนะครับ
ครับ
เป็นเมนูที่แปลกนะคุณอาครับ
ครับ
ตอนนี้พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
และช่วงนี้พร้อมแล้วนะครับพบกับคุณต้า AF3 ครับ
เธอจะลืมไหมครับเพลงนี้ เสียงกระซิบของเธอยังก้องในหูของฉัน เรื่อยไป และไม่เคยลบเลือนจากใจฉัน แค่คำพูดเบาๆแต่มีความหมายมากมาย ทุกคำและมันมีค่าเกินกว่าจะหลงลืม แต่เธอต้องมีวันหนึ่ง เราบังเอิญต้องลาจาก อยากรู้จะเกิดอะไรเธอต้องอยู่ ห่างกันนาน เธอจะลืมคำพูดของเธอหรือเปล่าที่บอกว่ารักฉัน เธอจะลืมมันไหมถ้าเราจะต้องห่าง ไกลแสนไกล เธอจะลืมไหม เธอจะ สำหรับฉันไม่เคยลืม ไม่มีวันที่ฉันจะเป็นอื่นไป จะเหมือนกันไหม สวัสดีชาวโคราชด้วยครับผมต้า F3 นะฮะ เพลงนี้มีชื่อว่าเธอจะลืมไหมครับ กับครั้งแรกในชิมไปบ่นไปครับ
เอาละครับขอเสียงปรบมือกับคุณต้า F3 ครับ ขอเชิญคุณต้าทางนี้เลยครับ คุณต้าครับปกติเป็นคนชอบทานปลาไหมครับ
ชอบทานมากครับ
เดี๋ยวเรามาลองทานกันดูไหมคุณต้า
อันนี้เรียกว่าอะไรครับเมนูชื่อว่าอะไรครับ
ปลาย่างสมุนไพรครับ
ลองทานดู
แค่นี้อาจจะไม่รู้
เอาให้มันถึงพริกถึงขิง ไงคุณต้าคุณอาลองทานนะคุณอา
มันช่างนุ่มนวลแล้วมันมีมันของมันอยู่นะฮะ
เป็นไงบ้างมา
ครับผม
อร่อยรสชาติเผ็ดมาก่อนเลย เผ็ดนำเลยแล้วหวานตามหอมน้ำมันงา
และท่านเจ้าตัวบอกมาเองนะครับว่าใครที่ชมรายการนี้อยู่นะครับอยากจะไปที่รีสอร์ทนี้เรามีส่วนลดให้ 10% ด้วย
ครับยินดีครับผม
ยิ่งชมติดรสชาติได้ หอมเย็นชื่นใจ
อยากรู้เรื่องอาหารการกิน อยากรู้เรื่องเที่ยวอ่านแมกกาซีนชิมไปบ่นไป หรือคลิก www.chimpai.com เกล็ดขนมปังชุบทอดตราอังเคิลบาน ความกรอบอร่อยที่ออกแบบได้ ช่วง Easy Lifestyle กับผลิตภัณฑ์ไก่ปรุงสุกตรา CP
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีเมนูมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเพชรก็จะทำข้าวหน้าไก่ CP ค่ะ มาดูเคล็ดลับกันก่อนนะคะเคล็ดลับในการเลือกซื้อพริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ก็ต้องเลือกซื้อพริกที่ผิวตึงๆนะคะ ไม่เหี่ยวแล้วก็สดค่ะ ต้องเป็นสีแดงสดเลยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชตามด้วยกระเทียมเจียวจนเหลืองค่ะ ใส่เนื้อไก่ CP ลงไปผัดพอสุก ใส่น้ำซุปซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสซีอิ๊วดำและน้ำตาลค่ะ ผัดจนเข้ากันทั่วนะคะ จากนั้นก็ละลายแป้งข้าวโพดกับน้ำใส่ลงไปค่ะ ผัดจนแป้งสุกข้นได้ที่นะคะ แล้วก็ตักไก่ราดหน้าลงบนข้าวสวยในจานค่ะ ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าสีแดงหั่นแว่นนะคะ พร้อมเสิร์ฟกับน้ำจิ้มค่ะ น่าทานไหมคะ ข้าวหน้าไก่ CP
ไก่ปรุงสุก CP เพียงอุ่นร้อนก็อร่อยพร้อมเสิร์ฟ
ครับผมในวันนี้นะครับผมและแขกรับเชิญทุกท่านนะครับเสียดายครับเวลาหมดซะแล้วไม่เป็นไรครับพบกับรายการชิมไปบ่นไป Food Singing Concert ได้ใหม่วันเสาร์เวลา 4:30 ถึง 5 โมงเย็นสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
วันนี้จะพาไปชิมหมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะดีนั่นคืออย่างไร
ของทางร้านก็คือแกงส้มวังมัจฉาค่ะ
ครับผม
ตัวนี้ หาทานที่อื่นไม่ได้เลยค่ะ
ยอมรับโดยดีว่ามีเจ้า ความรักเราจำต้องจืดจางห่างหาย หากบุญมี